อ่ะก็สบายดีเนาะท่านผู้ชม พอคลิปนี้ก็ เบานูนเบาเอก เอามาบ้าน เบานูนขับรถซิ่งเป็นเลยเนาะ มาแต่สามคนนี้
อ้าว รถไฟน้ำไหวลุ่มน่ะ
เขาจะจกเอาเฮ่ไปอันพุ่มพาง
อ้าวซาลี่มาเรามาฮอดกันท่าเราไปแวะเงินมาฮักกันบ่มาฮอดอ้าวเอาเอ็กไปเปเครื่องขึ้น
แวะ
เป็น
แวะเฮือนพอฮักขึ้นอยู่ใช่ ฮะ แวะอยู่ใช่คุณทอง
บ้านมันทอง เอาเอ็กเอา
ปะโจ เบายงก็มา มาแต่สี่คน นะ เบาเอ็กมาอีกแล
ฮัลโหล้
ว
สบายดี โอ้ยกำลังพาพี่น้องมาต้องเรื่องมอดเงิน
ได้อย่างมาได้
เอามาคอมา
เอามาขอมา อืมพูละเปเลย
แม่นแหละกำลังกำลังกำลังคนขึ้นรถ รถรถจะเข้าไป อ่า ก็ ว่างเขาจะเอาซ้ำ
ไปขึ้นไป ถึงคน
ของยังนั่นนะ
โอ้โห
ของมาขอ แต่มาขอร้ายเนาะ
เป็นจะได้เมื่อยบ่
ไม่แล้ว
ทางยากบ่นุ่น
เนี่ย
ยาก รถรถซิงบ่ข่าว
ข้าวข้าวแรก
บ่คาไล่ อืมได้มาขอ เบิ่งหนังมันเลย จบเด้อ แกะเบิ่งหนัง
รัฐบาลลงมาฮอด
อ่ามาฮิมาฮิ อ่า เมี่ยงในอยู่เป็นนี้นะ
น้องไม่นะคะ โดยโดย
<laughs> ได้หน่อไม้ผู้ใดเป็นผู้หา ทุละเอ๊ะไข่ตัวนี้ให้เด้ เอ้ย โอ้หน่อไม้
มาไหม
สิได้กินได้เด้ท่านผู้ชมสาวนกกินหน่อไม้บ่ได้เดี๋ยวเจ มื้อมื้อแรงจีนอนหิบ่
ไอ้ไอ้ที่เมื่อบาน
ไอเอ็กอีเมื่อบ้าน ยง ไอยงเอ้ย
โดยโดยอ่ะ
อยากกินน้ำกินอยู่ที่เด้อลูก
นั่นนะเด้อเด้อเด้อ
กินน้ำอยู่
แม่ลูก เอาเอาเขากินข้าวกินน้ำแล้วอาบน้ำไหนเลยพ่อพาไปซื้อเครื่องมากินน้ำไหมลูกกินน้ำก่อนไหมกินน้ำ
กินไหมแม่กินน้ำ
ไปยกกินน้ำก่อนไหมฮอนอยากกินน้ำไหม อ่ะเย็นเย็นท่าน้องได้เย็นน้องได้
มื้อเช้านี่คือ
มาคอเนี่ยเธอว่าเขาเจ้าซื้อหมดแล้วเด้อเขาเจ้าอ่า แม่เครือคำอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นซื้อเรียบร้อยแล้วมีแต่เขาไปตักตักตักทึกทึกจำนวนเท่าใดแล้วเพิ่นสิซื้อ
ซื้อซื้อทั้งหมดนี่ว่ะ
หมดเลยมีเท่าใดซื้อหมด
อ่า
บ่จะบ่ได้ค่าค่าเต็มหรอก
ไอ ไอ จับกองให้ สาวนกจะไปขวกิน
โอเคอ่ะลูกกินน้ำเด้อ โอ้หมอทองเฮือนแล้ว
ว่าบ่ห้ามลูกนี่ลูกแล้วทำนั่นได้
อ้าวพากันข้ามจนมาฮอดน้ำเฮ็ดจะพากันกลับคืน
อืมนี่
ก็เลยเสียเวลา เสียเวลา
โทรหาค่อยรออันค่อยนั้นลืมคิดออกเนาะ
เพิ่นลืม
เห็นอันเห็นน้ำนองอยู่ตอนเช้าอะนะ
อ่า
เห็นน้ำนองแล้วนี่ลืมคิดออกอะเนี่ย
หันกลับคืน พอใส่เสื้ออันซอง YouTube bnsaolao สีข้าวงาม บ่บ่นำขี่รถมาเพิ่นมันใกล้ๆขึ้นว่ามันผู้สาวมานั่งท่าซั่น โอ้ยบัดมาเบิ่งหม้อซั่นเป็นเมียตัวเอง
แม่นเมียโต
อืมเสื้อนี่ก็ขึ้นเด้เนาะพี่น้องเนาะนี่ โอ้งามเนาะ โชคดีแล้วเจ้าเนี่ยได้นุ่งเสื้ออัน bnsaolao นี่นะ โชคดีพอยังจะได้มันเสื้อแขนยาวเด้เนาะนุ่งกัน
อืม
อ่ากัน
กันยุง
กันยุงกันคายกันแดดฮ้อนพอได้เข้าป่าตลอดเด้เออนั่นๆเด้พี่น้องบ่แม่นโชคดีอื่นเด้ โชคดีกันยุงกันคายกันแดด อืม
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเสส่วน
ไอ้สิส่วนสู่กินเพิ่นเขาเจ้ายามแล้วเด้เอาถามแล้วเฮ็ดหยังกินเอาสิส่วนเอาไหน
สู่เพิ่นกินคือเก่า
ยามแล้ว
เพิ่นย้ำเก่าเนาะ
เซาลี่นะไว้บ่มาไว้ไปแว่หั่น
เดี๋ยวเฮา
ใส่อยู่อยู่ใส่
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาจงไว้หาเอา
เออจงไว้หั่นละบัดนั้น
เออมาแล้วฮังบ่มาหอดผี
อืมบ่มาเทื่อ อ่านั่นๆเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่อ่าบ่าวผู้นำก็จะได้เมียนเครื่องอันนี้เพิ่นนั่น บ่นู่นเอาน้องหุ้นได้มามาตอนนี้เห็นบ่ เพิ่นไป
เสียดายกินได้
โอ
น้องฮอนก็เจ็บ
้
นอหุ่นไม่เหี่ย
ท้องดิ
กินทองเนาะแล้วเดี๋ยวบ่าวผู้นำจะจัดการกินเอง
นอไม่เหี่ย
อ่านี่โอ้บ่าวเอกนี่นี่
ไม่นาน
จะน้อยก็เอาเงินให้บ่าวเอกเด้อเพอเขาเจ้าซื้อแล้วนี่นะ อ่า นี่บ่าวนู่นเฮานี่นะสุดหล่อนี่ขับรถมานี่ อืม โอเคท่านผู้ชมเนาะนั่นๆเนาะเราเบิ่งแต่ละระยะพี่น้องเอ้ย
โอเค สุกแล้วได้
เราขึ้นมาที่มุมมองนี่น้องๆขับขึ้นไป
บ่ได้เปิดไฟเขาเนาะ
น้องปิดไหมปิดไฟเลย ปิดเลย
ปิดแล้ว กด ให้เด้อ
ตั้งที่บนเออที่
ที่เราลูกเอาไปนั่นนะ
ที่เราลูกเอาไปนั่งเลย อันนั้นโอ้โหโดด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  ที่ไปนั่นเลยอันนี้ไอ้ บ้านนากินข้าวไปทิ้มอยู่อันนั้นเอาไปทิ้มขึ้นตาตาด้วย
อันนั้นนะคือยังมันขึ้นเพื่อเกินสองมันเก็บ
บ่เราเก็บยัง
ก็จะเริ่ม
ที่ห้องมีแต่
มันมีแต่นอน มันไม่มีเลย
เออ ย่างให้มันค่อยเปื่อย เอาเอาน้ำน้ำมันไป
เอาอัน ลืมเอาเขาบ่ไอ้
อืม
บ่อันบ่คำอกเอามาส่งกับพูดเด้อ
สมอง สมองเอ้ย ไปสมอง เอาเข้ามาไอ้นกแน่ เออ
อยู่อยู่ผู้เดียว <laughs> บนนึงเขา แต่ไป อยู่ไปครัวกินน้ำเขาแม่มันเลย
อยู่ในเขา
อันนั้นล้างมือเด้อ นี่
บ่ได้ลืมเส้นแสบๆอีกตึ้มละไรนู่น
นะ
แสบๆกว่าเก่าแล้วเด้
มาเลยก็ดีแล้วจะเล่นลืม
แต่แล้วนี่ลืมเนาะ
เก็บอิ่มแล้ว นะโอ้
อ้าวไอโยง เอาล้างมือกินข้าวเด้อเบาเอ็กเด้อ
อยากก็ไม่แต่ว่าจะ
บ่ได้เอาอัน
กินข้าวแล้วละอาบน้ำแล้วก็นอนหลับ
อ่าฮะ
อ่ะเอาตีต้มมาที่น้ำอันนั้นที่เลยวะ
ตัวใด
นี่แหละ รถดิ นี่แหละ รถรถเขาลงเขาลงเขาไหน
ลูกห้างนี้เขาอันเขาแป้งมือเช้านี้เขาอัน จังน้อยเขาจะเห็นห้องน้ำลง กันหน้าบ้าน
เดี๋ยวกันไปนะห้องน้ำเนี่ยนำโอ้น้ำโต๊ะก็
บ่ ห้องน้ำตัวเก่าเขาเฮ็ดลงหันแล้วที่คันเฮ็ดลงนี้แฮงห้องเรียน
อืม ไปเกียมเข้ามา อ่ะมานั่งเลยไอ้เอกมา อันนี้ของอ่ะ ขอไอ้นุ่นก่อนอันขอไอ้ยงอันยังขอไอ้เอก เอกหีบลูเลยเย็น
โอ้ย
เป็นเนี่ย
เอาเว้นเรือ
บ่เป็นเทื่อ บ่เป็นก็เอาอันบ่วงก่อน บ่เป็นไม่ทู่เทื่อ อ้าความเมื่อย ไม่เท่าเพศน่ะพุ่นไปฮอดห้วยเมียงแล้ว อีวาดเว้ามื้อเช้านี่ ฮอดห้วยเมียงแล้วไปอยู่เฮือนอีลีเก่า เด้อนะมะ พร้อมกัน กินบ่ คือไหมมานั่งกับผู้เบาสวดมันสองคน เดี๋ยว อ่ะตอนนี้เด้อ
ลืมอันลืมเอาบ่วงเอาเอา
เออ มา มา เขาลูกเอาบ่ โยมเขาเนี่ย เอาเขาเนี่ยจับผม นู่นเอาบ่ หาไอ้ปันเอาบ่ อ่ะ เออเอ๊ะเอาบ่ เอาในกับเขานะบ่กับเขาก็บ่อิ่มเนาะ อืมอ่า อืมแล้วก็ตก
บ่ขึ้นมากินทีอันนี้
ขึ้นกินได้บ่ เพราะว่าขนาดได้แล้วบอกตึมมันให้ลำทึกพัดลมแล้วมันแข็ง ที่งัน ไอ้ผู้เบาตี แห้งสุด ไปอดเขาพี่น้องเอ้ยซองมือกินแต่มัน บ่ได้เอาเขาไปฟังนั่นน่ะขึ้นมาเขามี กินแต่มันกินมาคอพี่น้องเอ้ยโอ้โถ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 
กินมาข้อกินมันประมาณนี้ว่า
เออ
กินปู
ปูเด้เนาะปลากัง
กัง
เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ด
<laughs> เฮ็ดบ่ยงไปเอา
บ่ยงหาเห็ดนะ
เออ
เห็ดอันเห็ดเห็ดเป่าอ่ะ
กับอีห้อยบ่เฮ็ดสนุน
เป็นนั่น
เอาแต่เอาแต่ไม่พูดครับเอาแต่นี้
กินหลายๆเด้อ อยู่ม้อยังก็เด้อ ดู เฮาต้มบ่ทันหมดบ่หมดมันก็เลย
อืม
กินนี้หมดแล้วสิต้มให้อีก กินหลายๆ
ไอ้จุดว่าเนาะมือมือได้ไอ้สิขึ้นไปสัญญาแล้วจุดว่ามาอยู่นำเบายงเด้อ แล้วก็ลิ้นนี่กินเขากินนำไอ้สิแบ่งซื้อของกินมาไว้
แล้วเขาเติมโทรศัพท์ลงเลย มันมีเบอร์ไลน์เบอร์ที่เอาจะไม่คือ ว่า บ่ได้แป้งสำนั้นแหละ มีแต่เบอร์เขากดเข้ามาก็มาเข้ามาติ๊ก บ่เป็นหยังไงครับ
มาเด้อทุกคนกินเจส่วนนำกัน แซ่บบ่ นู่น
มันก็ยับมายังให้เออ
สรีระนะ
เส้นผมบังภูเขานี่ก็ อืม ครับขอเลยนะ นี่ต้นไก่ อืม พอนุ่นมามักเซซัวนะเดี๋ยวนี้
ทุกที่เจส่วน
บ่ให้ดิ้นแรงเรานุ่นบ่ให้เต้น
ไม่แรงนะ นอนนี่นะ บ่ให้โน่ ก็นอนอยู่ป่าบนนั้นก็เลยนอนนำกัน เนาะ
แต่ละคำน้อยอย่างอยู่เนาะ
คืนอึดดับเนี่ยคำน้อยเมื่อคืน จากโมงหนึ่งโมงสองโมงกลางคืนเนาะ
เป็นหยัง
จักมันมันจมมันยังบ่เลยเออเออนั่นบุญบันบุญบัน อดบ่ได้จนหายใส่สิเศร้า
ติ๊กก็อยู่หั่น
อืม
ทุกคนนอนทุกคนเมื่อ
โอ้ย เราได้ยินบอกคำนั้น ปั๊บบอกยังหัง
ว่า
อืมอาจุนซ่ามันเข้า
น่าน่านอนกับผมนี่
อืมให้เราประกันเครียดเลย
ได้บ่เครียดน่ะ
กินกันเลยเดี๋ยวลูกนะ สดกินเลย
สดกินเด้อ
ทำอะไรบอกเอาขึ้นบอก มันระบอกเด้อ จะน่ากะหูข้าวแหละหูงามละ อันนี้พี่นะ
ตับแดดจุ
ผม ผมบันนี้แท้งามๆแล้วบันนี้สิจัดการฮะเนี่ยไปตัดสนิทสนิท
ผู้ได้ตัดผมเมื่อเขาจะหายเห็น
นี่ มันควรตัดงามสุดเลย <laughs> แม่ลี่เนี่ยตัดหัน แม่ลี่ตัดหัน
เดี๋ยวก็
เออตัดผู้เดียวลูกตัดผู้เดียว เนี่ยอะไรแซ่บตัดผู้เดียวเลย
ตัดเดียวเลย เป็นบอก ไม่ได้ตัดให้
บ่เรื่องยาเนาะ
บัดนี้บ่ต้องตัดผู้เดียวเด้ออยากตัดผมเหรอพอนำเข้าไปแล้วตัดผมให้ลูกได้สิเด้อ ลูกอยากตัดผมเด้อ อยู่ไปเด้อ
บอกเขาแล้วนะอยู่พี่เลยเด้ อืมโอ้อยู่พี่เลย
นี่เลย
มีเขาเฮียนเลยจาน ซอกกันคู่พิเศษมาซ่อนท่านนี่
บอกคือว่า ช่วงนี้เขา บอกเขาได้แล้ว นะฮะที่เราคันโบอันนั้นนะ มอเสียตังค์เราบ่ได้อยู่เนี่ยสิ
ไอ้เนี้ยสิเห็นซ่อนมา ซ่อนกอไก่ขอไข่มันเป็นก่อนเนาะ เอาไข่เป็นแล้วก็เริ่มเฮียนเขียนมัน
คุณมาเอาแม่นะ
อืม
คุณมาเอา
พอมันมอสิก็เข้าวันที่ต่อเดือนหกเขา ในช่วงนี้กับพอท่านเพราะว่ายังซีเรียสตัดที่ดู นี่ลูกกินเลยกินเลย
เบิดแล้วบอกเด้อ นู่น เส้นอันขาวๆอันนี้กับว่าอัน เส้นดำๆนี่นะอันใดเสียบกว่ากัน เส้นสีดำนี่นะ อันใดเสียบกว่ากัน
เส้นสีดำกับเส้นน้อยตัวนี้นะตัวใดแสบกว่ากัน
ตัวตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แสบ ตัวน้อยนี่บ่แสบ
ตัวใหญ่สีดำนั่นนะ
<laughs> มันจะเคี้ยวนี่เนาะ เอาลูกกินไหมลูกเนี่ยเอากินไหมกินมาเลย กินแล้ว ลูกกินแล้ว เชื่อไหมเนี่ยเนี่ยกินแล้วนะเนี่ยนะเนี่ย
กินเลย
หยิบเอาเลยนะเนี่ยเอาหยิบเอา นู่นเราอยู่พุ่นเราเบิ้งเรียกบ้านหัน
เบิ่งสิออกหมดแล้วก็ปลูกตื่ม
อืม
อันเบิ่งออกหมดแล้วก็ปลูกเนาะ
อืมมีแต่เข้าเนี่ยมีแต่พวกกินเข้าหนึ่งไร่กินเข้าได้ไหมเด้อ
มาเด้อ
อืม
เอาอัดไว้ก่อนแม่ก่อน พักแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ย
ตอนเจ้าไล่สดอยู่จนไหนเข้าตอนนี้จะโมง
จ้า
บดบดเตือนค่อย
มาจนนึงเขานึงนั่นจนเขากินแล้วเนาะ
เย็นเย็น
เขากินแล้วก็ซัดเขาลงหมดแล้วโอ้โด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  เดี๋ยวต่อไปน้องไปมุ่งบ่อนอันน้องไฟเด้อ คนมีเงินที่มาสนับย่างสนับ อันนี้ ดินเข้า อีพ่อ ดินเข้าอีพ่อ ฮะ แม่นแหละ ไอ้เช่นนั่นน่ะ พุ่นอยู่พุ่นแต่พุ่นบ่อยู่ติ
เอาบ่อยู่เขาไปหางัว
ไอ้ ไอ้เช่นนั่นไอ้ที่เอาแห่มาไว้
ก็ว่านั่นแหละ ข้ามเราเบิ่งว่าคันว่ามันบ่อัน
อ่า
คันว่าบ่ทันพุกเงินง่าย คันพุก
ไปล่มเพิ่นเบิ่งหัน
บ่ทันพุกเงินง่ายแล้ว เมียนไม่เมียนยังออกอนอยฮะ เอาหินมากองไว้นี้ฝนตกก็เอาได้นะ
อืม
เออ บ่ว่าบ่แม่นสิขอลาบัดเจ้าถ้าเฮ็ดห้อยซั่นก็ไปเอาเฮ็ดห้อยซั่นก็เอา บ่ห้าม
อืม มีแต่ไปล่มอีพ่อน่ะเนาะมื้อแลงเข้ามา
แรง
อืมมื้อแลงเพิ่นไปเบิ่งงัว
มัน เป็นไผพร้อมไผ
พอทิศเลื่อน
เลื่อนอยู่หั่นแหละ พอเท้าไอ้หูเลย
นั่น
พ่อเมียอยู่ผู้
เออพ่อเมียผู้นี่
เด้อ
เงินเงินไหนเงิน
ดินดินตัวนี้ก็เป็นดินเขาอันไอ้หูหั่นแหละ
ดินนี่นะ
อืม
เป็นดินเขาบอกบักผู้นี่ ที่ว่าเอาให้เขามันบอกเขาผู้มันบอก
แม่
เออที่มัน
ก็เลยมันนั่งลิ้นซื่อๆเลยมาเศร้าหายใจเศร้าเมื่อยท่าเอาแห้ง
ที่ไปใส่
โอ้โหบ่จักสิไปอยู่ไสบ่มีดินเลย
เขาห้อยห่มตัวลุ่มผ้าเนี่ยเขาสว่าเฮ็ดทางมาให้
ทางก็บ่
โจเจ้าอีจะได้แดงนี้
เฮ็ดล็อกอืม
ข้างข้างกันมันเลย
เขาเฮ็ดทางลงอันห้องนี้นะ
ลงแคมห้องนี่
อืมเพราะมันก็มันต้องอะไรก็ย้ายทางออกถึงเป็นกว้างเนาะ
ช่วงว่า
กว้างแล้วก็มัน ไอ้เพิ่นก็สิถมมาหมดเฮ็ดแบบนี้นะ
เอามาที่ร่มที่นี่
ดีดีอย่างเลย
ไปท่มนะ
อ่า เออลี่มาแล้ว อู้ลี่ มามากินข้าว โอ้ยังคือผู้ชายเว้ย อ่ายังยังบ่งามบ่อึดบ่ยัง
จะไม่เข้าในห้องให้
ของน้องนี่แหละ
เออเตรียมชีวิตงานแล้วเนาะ เออเข้าคุณ
แม่นแม่น พอดีแกล้งลิงขนาดเราตักเป็นเป็นปีมาแล้วเนาะ สุดยอดเลย มามาล้างมือนี่ ไอ้พวกกินเสส่วนหน่อยโอ้จะบ่ทันสุก
เอารถ เอารถเอารถบ่เป็นหยัง
ให้กินให้เมื่อก่อน
พอได้แล้วที่เอาไปนอกอันนี้ก่อน เอาไปนอกอันนี้
แม่สบายดีแม่สบายดีผู้บ่าวได้ว่าสบายดีแม่
เบาได้สบายดีเบา
อันนี้มาแต่นั่นที่นี่
มาจะป้าแล้วพอต้องเรื่อง
โอ้
นี่เนาะล้างมือนี่เด้อ
โอ้มัน
พอเนาะ เออค่ายค่ายมันแล้วมาคอน่ะ
แม่ บ่ แม่เอาแล้ว
อ๋อไม่เอาแล้ว
แม่เอาแล้ว
เขาว่าโอ้ยคุณดิ
เอ๊ะ
แม่อยู่เฮือนแม่หยัง
แม่
แม่ไอ้มิด
ไอ้นั่นน่ะเงินไปอีก
ที่เล่นบ่อยู่ไป
ไอ้เพิ่งดูเขาติมอแล้วบ่
เช็ดมัน
เออพี่ละ สุดเลย มาเลยมาเข้ามา มา น้องน้องอีกเหรอ
อิ่มแล้ว
ว่า
อ๋อกินอีกก่อนเอ็กยังไล่
ว่ายัง
เลย
อยู่
เราอิ่มแล้ว
อย่าบอกกันได้มาน้องเข้ามา ผมตัดภาษาลีกันเด้อ
เอออยากกินข้าวตีหนึ่ง บ่มันอิ่ม
จ้างว่ะ ไอ้เพิ่งก็เอาอันนี้ใส่อีกติ
ยังประจำ
กาปลาอะไรแล้ว
แก้วแก้วก่อนแล้วเนาะ
อยากกินน้ำสักอันไหม
เด้อ
น้ำน้ำอยู่จ้ะ
ฮะ อ่ะลองซิมก่อนเด้อซิมพอดีบอกกันบอกเดี๋ยวสิเติมเติมเนาะ โอ้กินน้ำนี่
กินแน่ก่อน
ชอบนั่นเขาปะพวกเขาก็ไปเอาอันนั้นพวกมือแม่อิมิดบอกไม่เล่นไปบอก
โอ้
โอ้เขาปะพวกเขาแล้ว
สิดู
นี่แม่อิมิดก็เนื้ออัน
เดี๋ยวบ่ใส่นั่นบ่ใส่หมกซิบ แม่เห็นบ่ บ่ใส่หมกซิบ ว้าว ว้าวไป
นุ่ง